ห็นไหมไม่ได้ตำพริกหรือไม่ได้ตำอะไรไว้เลยนะคะตำแต่บักถั่ว มาค่ะสายขี้คร้านวันนี้จะนำเสนอเมนูตำถั่วหมูกรอบนะคะโดยน้ำตำนัวนะคะทุกคนนี่น้ำตำบักหุ่งสำเร็จรูปนี่นะคะเอาถั่วลงไปแบบนี้เลยค่ะ เห็นบ่ข่อยบ่ได้ตำบักพริกหรือว่าบ่ได้ตำอีหยังก่อนเด้ เอาถั่วลงไปตำแบบนี้เลย ให้มันแบบเป็นกรุบกรุบ เฮาได้น้ำตำไปแล้วเฮาอยากปรุงหยังเพิ่มก็ได้ตามใจชอบ แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับไผที่บ่ได้มีเครื่องปรุงอิหยังก็กินไปเลยได้เลยสมมุติวันนี้ทำตำถั่วนี่เห็นบ่ข่อยก็ใส่มะเขือเทศ นี่ นี่อันนี้คือนางเอกหัวใจสำคัญ คนไปให้แบบนี้เลยพวกเจ้า เพราะว่ามันเข้มข้นมากเห็นไหมใส่แค่นี้นะคะ นี่อันนี้เหลือได้อีกเป็นโคกสองโคกเลยนะคะเห็นไหมไม่ได้ตำพริกหรือไม่ได้ตำอะไรไว้เลยนะคะตำแต่บักถั่ว นี่พวกเจ้าเบิ้งนี่คือได้แล้วนะตำบักถั่ว ตำถั่วเราคือได้แล้วนะ แต่ว่าคันไผอยากให้มันมีน้ำกะสั่งน้ำปลาร้าไปคู่ได้นะคะทุกคนค่ะ ทุกคนนี่คือเมนูจากน้ำตำนัวนะคะใครอยากลองเปิดไตนะคะทักแชทได้มาเดี๋ยวซิซิมให้เบิ่งจะค่ำหนึ่ง อือหือ อืมเอาไปตำบักทั่วแซ่บก็เอาไปตำบักหุ่ง ส่วนใครที่บ่มักนัวแห้งไปไหมคะก็สามารถไปเติมน้ำตาลได้นะคะอันนี้คือเผ็ดนัวเป็นทุนอยู่แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวแกงไตไหว้ ถูกใจแน่นอนค่ะใครที่สนใจทักแชทเข้ามาได้นะคะ